ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานสอสุนันท์การช่างนะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะพามาดูขั้นตอนการหล่อแผงผนังนะครับผม อันนี้จะเป็นแผงขนาดหนึ่งเมตรยาวหกเมตรนะครับผมหล่อทีเดียวเป็นแผงปืดๆไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็ทำการตีแบบวางตะแกรงไวเมตรสี่มิลนะครับผมแล้วก็ถักด้วยข้ออ้อยนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีจุดจ้ำตำแหน่งตรงที่เป็นแผ่นเพจนะครับผมตอนนี้เราถักไว้เรียบร้อยแล้วก็ที่เห็นแผ่นไม้มันวาวนะครับผมอย่างเงี้ยครับแผ่นไม้เงาๆแบบนี้นะครับก็คือเป็น น้ำมันพืชนะครับที่เราทำการทาแบบเอาไว้นะครับเพื่อ เวลาที่เราจะสั่งคอนกรีตมาเทเนี่ยมันจะได้ไม่ติด แบบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบแผงผนังฝั่งตั้งนะครับผม ไอตัวนอนตัวยาวฝั่งนู้นจะเป็นตัวนอนยาวนะครับถูกซอยครึ่งนะครับจะมีแผงตั้งอีกสองแผงเท่ากับว่าแผงยาวหกเมตรหนึ่งแผงนะครับแล้วก็หนึ่งเมตรคูณสามเมตรจำนวนทั้งหมดสามแผงนะครับผม อันนี้ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นดีเทลและรายละเอียดคร่าวๆทั้งหมดนะครับว่าขั้นตอนในการถัก รอยต่อนะครับผมจุดจ้ำจุดวางเพจนะครับผมแล้วก็โครงสร้างภายในของตัว แผงผนังเนี่ยเป็นลักษณะประมาณแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับผม แล้วก็ยังมีลักษณะดีเทลแล้วก็รายละเอียดต่างๆอื่นๆนะครับของแผงผนังพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆติดตามชมแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมชื่นชมคลิปนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมช่วยแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานสอสุขนันท์การช่างให้หน่อยนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับผมก็เทปูนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสั่งปูนมาเทตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะครับผมก็เดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตพรุ่งนี้มาเริ่มประกอบเครนกันครับ อ่ะตอนนี้สั่งเหล็กมากองแล้วนะครับผมเป็นเหล็กโครงเครนนะครับ มีเหล็ก ไอบีม นะครับผมเหล็กรางสี่นิ้วนะครับแล้วก็เหล็กกล่องสี่คูณสี่เพื่อเอาไว้ทำแขนเครนนะครับผม ตอนนี้ก็คือทำแขนเครนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กำลังเชื่อมตัวของคานเครน ซึ่งใช้เป็นเหล็ก ไอบีม นะครับผมแล้วก็เอาเหล็กกล่อง สองคูณหก นะครับมาขนาบตรงช่วงกลางเพื่อเพิ่มการรับน้ำหนักนะครับของตัวกึ่งกลางเพราะว่าตัวเครนของตัวนี้มีความกว้างมากนะครับผมซึ่งขนาดของตัวบ้านเนี่ยมันกว้างอยู่ที่เก้าเมตรนะครับเราจะต้องทำเครนให้กว้างอยู่ที่ สิบเมตรห้าสิบหรือสิบเอ็ดเมตรนะครับ อ่ะอันนี้ก็ประกอบเชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ทำการทาสีนะครับผม ก็จะได้เป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตอนช่วง ที่เราจะยกคานเครนขึ้นมาติดตั้งนะครับผมก็ตั้งกล้องไว้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ากล้องมันดับไปนะครับผมก็เลยไม่ได้เห็นครับก็จะเห็นแค่ประมาณแค่นี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้นะทั้งนั้นนะครับผมก็คือใช้คนแบกขึ้นไปติดตั้งนะครับผมก็ เดี๋ยวจาก จบคลิปช็อตนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการยกแผ่นขึ้นติดตั้งกันดีกว่านะครับผม
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวสุขนันท์และโรงจอดรถสอสุขนันท์การช่างนะครับผมก็วันนี้นะครับผมช่างต้นนะครับอยู่กันในหน้างานของ บ้านพี่ปุ้ยนะครับบางเลนนะครับหรือ เรียกง่ายๆว่าจุดพิกัดก็คือหลังวัดเกษตรารามนะครับผมก็วันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ทำการยกประกอบเครน เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้เรามายกแผ่นผนังซึ่งเป็นผนังหลังห้องน้ำเอ้ยเป็นผนังห้องครัวนะครับเป็นความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ด้านบนของผนังจะเป็นตะแกรงทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ทำผนังทึบนะครับ ก็ตอนนี้ยกขึ้นติดตั้งกันนะครับหนึ่งแผงก็เดี๋ยวจะทำการลากมาให้เข้าเฟรมเข้าตำแหน่งทุกจุดที่เราวางไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปยกในส่วนของผนังตัวอื่นกันต่อนะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วเดี๋ยวตอนช่วงที่ยกแผงใหญ่ผมมาถ่ายภาพแบบรัวๆให้ดูอีกทีนะครับผม ยกเลย ยกเลย นั่นแหละต้นจะดูตรงนี้แหละ เอา เห็น ต้องให้ลอกตามโซ่ไปนะ ปูหยุด เบา เอาเอาอยากทำอะไรก็ทำไป ตอนนั้น ไอ้แรงเชนอ่ะ ทำคนเดียวเลยปะ ผมไปล้างเคนฝั่งนู้นลูก อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการยกแผ่นผนังแผ่นนี้นะครับก็คือแผ่นนี้แผ่นผนังอันนี้จะเป็นแผ่นผนังของส่วนที่สองของห้องครัวนะครับซึ่งอยู่ตรงด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ยกขึ้นไปนะครับปื๊ดแล้วก็จะไปติดตั้งที่ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเรามารอรับชมกันเลย เดี๋ยวขอตัวเซตอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการยก ด้วยเครน ไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าดัดแปลงนะครับผม พ่อครับยกเลยครับคุณพ่อครับ ค่อยๆขึ้นนะครับคุณพ่อระวังระวังสายไฟคุณลูกลูกซีระวังสายไฟนะลูก ไอ้ไฟ โอ้ยบักเยิน โอเคนะผมตอนนี้ก็กำลังยกขึ้นนะครับโดยลอก ดัดแปลงนะครับตรงจริงตัวนี้มันเป็นลอกสลิงธรรมดานะครับเราไปแก้เป็นลอกโซ่นะครับผมแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้นะครับ จากของเดิมที่เป็นสามเฟสเราแก้ให้เป็นสองเฟสนะครับผมยกแผ่นตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยถึงเก้าร้อยกิโลนะครับผม เนี่ยครับผมลอกสามเฟสนะครับเราไปแก้มาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเป็นไฟบ้านแล้วมาดูกันว่าจะยกไหวไหมนะครับ อ่าเคนก็เคนสร้างเองครับมันจะดูยุ่งแยงยุ่งแยงยุ่งแยงหน่อย อ่ะกระแตกกระแตกขึ้นไป ลอยแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยลากง่ายไหมวะแบงค์ โอ้ย นี่นะครับผมแผ่นผนังแผ่นที่สองส่วนของห้องครัวด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็แล้วก็ในส่วนของตัวขับเคลื่อนเครนซ้ายขวานะครับก็จะเป็นมอเตอร์พูนะครับผมแล้วก็เป็นมอเตอร์ซีนะครับเป็นตัวเข็นนะครับผม นี่ก็กำลังจะไล่ ให้เข้าฝัก เนี่ยนะครับผมย้ำนะครับแผ่นผนังตัวนี้มีความมีน้ำหนักอยู่ที่ แปดถึงเก้าร้อย กิโลนะครับผมเพราะว่าเขาหนาสิบเซนแล้วก็ในในโครงตัวนี้ทั้งหมดจะมีเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลแล้วก็ไวเมด หกมิลนะครับผมถักเต็มระบบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งรับประกันความแข็งแรงได้แน่นอนหายห่วงนะครับผม โอ้โอ้โห สวยครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมก็คือหลานหลานชาย ลูกชายนะครับผมแฟนน้องสะใภ้พ่อน้องชาย ครอบครัวทีมงานครอบครัวสุขนันท์นะครับผม แต่แดดวันนี้รุนแรงมากเหลือเกิน <coughs> ฮะ โอ้ อากาศร้อนๆนะอย่าร้อนตามอากาศนะครับ เอาชิบหายเลย อ่ะโอเคถ้าไงตอนนี้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูตอนรอยเชื่อมรอยต่อแผ่นโอเคครับผมตอนนี้นะครับแผ่นนะครับตั้งแล้วก็ทำการจับดิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการ จับดิ่งโดยเราใช้เส้นเอ็นขึงที่หัวแผ่นนะครับวัดระยะให้เอ้วัดระยะวัดระยะให้ได้สิบเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็จับตรงขอบตัวนี้นะครับด้านล่างให้ได้สิบเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ อ่าพอจับได้เสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้ก็คือกำลังไล่เอา flat bar นะครับ แปะขนาบระหว่างรอยต่อสองแผ่นนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมวนทั้งหมดเลย
สี่เส้นสุดท้าย
ซึ่ง รอยต่อก่อนเชื่อมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
เส้นพอดีอ่ะ
นะครับผมแล้วตอนนี้ทางแบงก์ก็กำลังไล่นะครับ เชื่อมระหว่างรอยต่อของแผ่นสองแผ่นนะครับตอนนี้
ไอเนี่ยได้ผมมั่นใจเลย
นี่ครับ อ่ะผมจะพาให้ดูดิ่งนะครับผมนี่
อย่าไปน้อยแผงเนี่ยอ่ะ
เห็นไหมครับก็คือจะวัด
จากนี่มาถึงห้องน้ำ
เนี่ยครับจากขอบเอ็นถึงขอบปูนสิบเซนติเมตรนะครับ
หายไปแผงล็อก
<coughs> แล้วก็วัดแนวเอ็นตัวนี้ชนผนังให้ได้สิบเซนก็คือจะได้แนวดิ่งของผนัง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็วิธีเช็ค เอ็นสองทางก็คือแนวนี้ล้มหรือไม่ล้มก็เราก็เอาเอ็นเนี่ยให้อยู่ด้านแนวนี้ทีเดียวเลยแล้วก็ ดูแนวขนานของเส้นเอ็นก็จะได้แนวล้มด้านนี้ด้วยนะครับผมจับเอ็นทีเดียวได้ทั้งหมดเลยสองทิศสี่ทิศทางนะครับ
เตรียมตัว
แล้วตอนนี้ก็ปล่อยช่างแบงค์เชื่อมไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่ามันเชื่อมติดไหมไม่ติดนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะพามาให้ดูเครนนะครับผมเครนเป็นเครน ดัดแปลงก็คือตัวนี้อย่างที่ผมบอกคลิปก่อนๆนะก็คือเครนตัวนี้จะเป็นไฟสามเฟสนะครับผมยก ได้ จำเครนตัวนี้เครนตัวนี้มันหนึ่งตันในบนนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่
อ่าเครนตัวเนี้ย ตันหนึ่งตันนะครับผมเรามายกแผ่นแปดเก้าร้อยโลซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราแปลงกระแสจากสามร้อยแปดสิบมาเป็นสองร้อยยี่สิบเนี่ยค่าของกำลังของเขามันจะลดถอยลงแต่ว่ามันสามารถยกได้เพราะว่าเราทำแผ่นให้
ตีไปเก็บถึงได้ยิน
เทียบเท่ากับความสามารถของรอกที่จะยกได้นะครับผม อ่ะทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยแบงค์เขาเชื่อมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเขาเชื่อมเสร็จเรามาดูกันว่ารอยต่อเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่ะตัวนี้ครับผมจะพามาดูแผ่นรอยต่อผนังแผ่นด้านนอกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นด้านบนที่เวลาเราเทคอนกรีตปุ๊บมันแห้งเราก็จะขัดหน้าปูนก็คือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรอยต่อว้า รอยต่อแผ่นเดี๋ยวเราจะทำการยิงอีพ็อกซี่แล้วก็ ฉาบ skim เก็บผิวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนรูเดี๋ยวเราก็จะอุดรูทั้งหมดเลย อ่ะตัวนี้นะครับผมนี่ก็ช่างบัวก็ได้ทำการเจาะ เหล็กไอ้เจาะปูนลงไปแล้วครับเพื่อที่จะตีเหล็ก ของไอ้ หกหุนสี่หุนนะครับเพื่อที่จะทำการยึด
ขอนปอนขอนปอนขอนปอน
ตีนแผ่นไม่ให้สไลด์เถิบออกไปนะครับ ค้อนตุ้มอยู่ไหนค้อนตุ้มอยู่ไหน โอ้ไอ้ดำ อันนี้นะครับผมเดี๋ยวทำการ ตีเหล็กลงไปนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเชื่อมเข้ากับแผ่นเพจแผ่นเพจตัวนี้มีความหนาอยู่ที่กี่มิลวะ หกมิลหกหรือเก้ามิลเออเก้ามิล อันนี้นะครับผมวิธีการยึดตีนเพจไอตีนบ้านตีนแผ่นผนังง่าย ปากเข้าไป อ่า <laughs> กลัวให้ตี <laughs> อันนี้นะครับผมยังไงก็แข็งแรงแน่นแน่นอนนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ
เทปูนอมอีก
แล้วเดี๋ยวทำการแต้มเหล็กตัวนี้นะครับไปเชื่อมเข้ากับตัวนู้นนะครับพอหลังจากนี้ปุ๊บเราจะเทคอนกรีตอมตีนอีกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เราจะใช้สำหรับปูกระเบื้องนะครับ นี่ขนาบเข้าไป อันนี้ครับตอนนี้เราเชื่อมเข้ากับแผ่นเพจแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเชื่อมเข้ากับหลักตัวนี้ที่เราตอกไว้สักครู่นี้นะครับ
เอาเหล็กไปไว้ด้านหลัง วางด้านหลัง
อ่ะโอเคนะผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานยกตั้งแผ่นผนังวันนี้นะครับได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามแผ่นใหญ่นะครับสี่แผงนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เครนก็หิ้วไว้เพราะว่าป้องกันเผื่อเวลาลมมาเนี่ยมันจะพัดตกลงไปเหมือนในครั้งในอดีตที่เคยทำที่บางนานะครับ ตอนนี้พอดีรถเชื่อมหมดนะครับของหมดพอดีเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมแน่นกันอีกทีก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รอยต่อแผงนะครับเราจะทำการแฟลต วาง flat bar ไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะแยกเปิดทางนะครับผม แล้วก็ flat bar หนาขนาดนี้นะครับ เก้ามิลนะครับผมหนาเก้ามิลก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเรื่องความแข็งแรงนะครับ นี่ครับที่ฝังก็คือเก้ามิลตัวเดียวกันเลยนะครับ อันเดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อม นี่นะครับผมรอยเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับ โอเคหน้าก็เสร็จเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมถ้าไงวันนี้ลากลับก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ